สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็จะมาทดลองใช้งาน Linux Distribution ตระกูลหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใน Linux ตระกูลนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนก็เคยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับของ Linux ที่มีการใช้งานมากที่สุดนะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ก็มี Linux ตระกูลอื่นๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าใหม่ไฟแรงนะครับ ก็มาแทนที่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมี Linux หน้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาแทนที่ตระกูลนี้ไปนะครับ แต่ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมสำหรับ Linux ตระกูลนี้นะครับ ก็คือ Linux Mint นั่นเองนะครับผมซึ่งในระบบนะ Linux Mint ตัวนี้นะครับ ก็เดินทางมาถึงเวอร์ชันยี่สิบ แล้วนะครับผมก่อนที่จะไปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวขอเล่าสักนิดนึงนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ Linux Mint นะครับ ระบบตัวนี้นะครับก็เป็นระบบ Linux อีกตระกูลหนึ่งนะครับ ที่เอาตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu รุ่นที่เป็น แอล ที เอส มาพัฒนาต่อนะครับ แล้วใส่ในรูปแบบของตัวเองฟังก์ชันอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอะไรตัดฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นออกฟังก์ชันอะไรเงี้ยก็ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ตัว Linux Mint นะครับก็จะออกรุ่นตามหลังจากระบบตัว Ubuntu แอล ที เอส อยู่ไม่กี่เดือนนะครับผมซึ่งก็หมายความว่า Linux Mint นะครับจะออกรุ่นใหม่ทุก สอง ปีนะครับ เพราะว่า Ubuntu รุ่นที่เป็น แอล ที เอส จะออกทุก สอง ปีเช่นเดียวกันนะ โดยใน Linux Mint นะครับก็จะมีให้เลือกนะติดตั้งทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ ก็คือในรูปแบบของ Linux Mint อ่า Cinnamon Edition นะครับอ่า Mate Edition นะครับ เอส เอฟ ซี อี Edition แล้วก็เวอร์ชันที่เป็น แอล เอ็ม ดี อี นะครับผมก็ให้สามารถที่จะเลือกตั้งได้นะครับผม โดยรุ่นที่เป็นอ่า Linux Mint ธรรมดากับ แอล เอ็ม ดี อี เนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าโครงสร้างภายในครับของตัว Linux Mint จะแตกต่างกันนะครับ ก็ Linux Mint ในเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยจะเอาในส่วนของตัวระบบของ Ubuntu แอล ที เอส มาพัฒนาต่อนะครับ แต่พอมาเป็น แอล เอ็ม ดี อี สี่ เนี่ยตัวนี้นะครับเขาเอาตัวระบบปฏิบัติการ Debian เอามาพัฒนาต่อนะครับผมหน้าตาจะเหมือนกันกับใน Linux Mint เวอร์ชันธรรมดานะครับเพราะคนพัฒนาเขาเจ้าเดียวกันนะครับ โดย Linux Mint นะครับก็จะมีตัวเลือกนะครับในการติดตั้งนะครับทั้งหมด สาม แบบด้วยกันก็คือใช้ Cinnamon Mate แล้วก็ เอ เอฟ ซี อี นะครับผมซึ่งทั้ง สาม แบบเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่ารูปแบบไอคอนหน้าจออะไรต่างๆ จะแตกต่างกันออกไปการ setting อะไรต่างๆ รวมรูปแบบเมนูนะครับหรือที่ว่าระบบหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับทั้ง สาม แบบนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะ ต้องการแบบไหนนะครับ โดยในเวอร์ชันของ Cinnamon กับ Mate นะครับผมก็จะเป็นระบบหน้าจอที่ทาง Linux Mint เขาพัฒนาขึ้นเองเลยนะครับผมแต่ส่วน เอ็กซ์ เอฟ ซี อี ก็จะเป็นระบบตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็น Open Source นะครับก็เอาของเขามานะครับผมอันนี้ก็มีให้เลือกนะครับในส่วนของ Linux Mint คร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ step ต่อไปนะครับก็ในตอนนี้เนี่ยจะ Linux Mint เนี่ยก็มาเดินทางมาถึงเวอร์ชันยี่สิบ แล้วนะครับผมก็ฟีเจอร์ใหม่นะครับในเวอร์ชันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับฟังก์ชันแรกนะครับผมอันนี้ก็ชื่อว่าอ่า Wafinator นะหรือเปล่านะอันนี้ผมคิดว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะรับส่งไฟล์นะครับจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ Samba นะหรือไม่ต้องเปิด share folder อะไรยุ่งยากเราก็สามารถที่จะส่งรับหรือส่งไฟล์โดยแยกเครื่องกันได้นะครับอันนี้เขาจะขึ้นเป็น user ให้นะครับคล้ายๆกับซอฟต์แวร์อย่างพวก AirDrop ในในส่วนของ iOS นะครับผมที่เขามีฟีเจอร์แบบนี้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเครื่องที่ทดสอบเนี่ยจะเป็นเครื่องเดียวนะครับที่จะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็เลยอาจจะยังทดลองไม่ได้นะครับผมนะฟีเจอร์นี้ครับอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นอ่า NVIDIA Optimus นะครับผมอันนี้ก็จะมีไอคอนนะครับของตัว Intel กับ NVIDIA เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ลงตัวระบบ Linux Mint นะครับในโน้ตบุ๊กนะครับที่มี ซี พี ยู Intel แล้วก็การ์ดจอ NVIDIA นะครับผมถ้าเราลง driver NVIDIA แล้วมันจะมีไอคอนตัวนี้โผล่ขึ้นมาให้ให้เราใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อเราคลิกตัวไอคอนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าให้ให้เลือกว่าเราจะใช้ในส่วนของการ์ดจอของตัวไหนเป็นหลักนะครับผมก็เราสามารถติดตั้งได้นะครับและที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะคลิกเลือก option นะครับว่าจะให้ใช้การ์ดจออีกตัวหนึ่งในการทำงานได้หรือเปล่านะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะครับต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของแถบเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีส่วนตรงนี้นะครับก็ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็มีฟีเจอร์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบตั้งค่าความละเอียดหน้าจอนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ารองรับในส่วนของฟังก์ชันที่มีชื่อว่า fractional scaling นะครับก็ในส่วนของ zoom level เนี่ยมันสามารถซูมได้ทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับจากเดิมที่มันต้องซูมทีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่มากนะเพราะว่าในส่วนตรงนี้ตัว Ubuntu เวอร์ชันธรรมดาก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้เขาเพิ่งจะปรับขึ้นมานะครับจากในเวอร์ชันนี้นะแล้วก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพและอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ดี บี นะครับอันนี้ก็ถ้าใครเคยใช้ Linux Ubuntu เวอร์ชัน เก่าๆนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกับตัวตัวหน้าจอแบบนี้นะผม จี ดี บี ไอ นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าตานะครับให้เป็นแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แล้วก็ดูดีขึ้นนะต่อไปก็จะเป็นปรับปรุงประสิทธิภาพนะผมอันนี้ก็เขาบอกว่าตัวจัดการแพ็กเกจนะครับจาก Synaptic เป็น AppDaemon นะครับผมแล้วก็ตัวระบบแพ็กเกจแอปนะตัวอ่านข้อมูลของตัวที่จัดการเกี่ยวกับพวกระบบแพ็กเกจนะครับก็จะใช้แอปเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับตั้งสำหรับในส่วนของการติดตั้งแพ็กเกจใหม่ๆนะพวกนี้ก็อันนี้นะครับก็ฟังก์ชัน snap นะผมจะถูกปิดใช้งานเป็นค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถลงเพิ่มได้ด้วยนะครับผมก็อันนี้นะครับก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันนี้นะครับ Ubuntu นะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับต่อไปนะ Light Section ก็จะเป็นในส่วนของการบูตด้วยแผ่น ไอ เอส โอ นะบน VirtualBox จะล็อกอ่าความละเอียดของหน้าจอนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยแปลกอะไรสักเท่าไหร่นะแล้วก็ส่วนที่เหลือครับก็จะเป็นในส่วนของปรับปรุงหน้าตาอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็ดูแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมี wallpaper ติดตั้งมาให้ทำประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเนื่องจากว่าตัว Linux Mint นะก็เอาตัวของ Ubuntu เวอร์ชันที่เป็น แอล ที เอส เอามาพัฒนาต่อนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ support นะครับผมในเรื่องการอัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะครับก็จะเหมือนกันกับทาง Ubuntu ที่เป็น แอล ที เอส นะก็คือมีอัปเดตนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็ support ห้า ปีนะครับอันนี้แล้วก็ในเวอร์ชันในปี สองพันยี่สิบสอง นะหรืออีก สอง ปีข้างหน้านะครับก็จะมีเวอร์ชันใหม่นะครับที่อาจจะเป็นเวอร์ชันยี่สิบเอ็ด หรือเป็นเวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตั้งขึ้นมานะครับผมก็เราจะสามารถที่จะอัปเกรดไปเป็นเวอร์ชันนั้นในอนาคตได้นะครับผมก็โอเคนะครับก็ในส่วนของฟีเจอร์หลักๆนะครับของ Linux Mint เวอร์ชันยี่สิบ นี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของฟีเจอร์ของมันนะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็มีความรู้สึกยังไงนะครับเกี่ยวกับ Linux ตระกูลนี้นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะที่ติดตั้งในณขณะนี้นะครับก็เป็น Linux Mint เวอร์ชันยี่สิบนะครับในรูปแบบหน้าจออ่า Cinnamon นะครับผมก็หน้าจอก็จะจะคล้ายๆกับอ่าของทาง Windows นะครับผมก็จะมีแท็บ Taskbar ด้านล่างนะครับแล้วก็มีไอคอนตรงนี้ขึ้นมานะครับก็จริงๆมันก็คล้ายๆกับ เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จะคิดละกันนะว่าเขาพัฒนาเป็นแบบนี้นะเมื่อกี้เข้ามาแล้วนี้ปุ๊บนะมันก็จะเป็นเมนูหลัก Shutdown Reboot นะผมอันนี้ก็จะเป็น Log Out อันนี้ Lock Screen อันนี้เปิดแฟ้มข้อมูลนะ Terminal นะอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Setting นะผมอันนี้ตัวจัดการแพ็กเกจนะแล้วก็ Browser Firefox นะครับผมก็มาดูในส่วนของ Software Manager นะครับผมก็ดูๆแล้วก็หน้าตาก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว ในส่วนของ Ubuntu Software สักเท่าไหร่นะครับผมหน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับก็ก็อย่างที่บอกครับก็เอาตัวที่ Ubuntu มาพัฒนาต่อนะเพราะฉะนั้นฟีเจอร์อะไรต่างๆก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับผมโอเคอันนี้ Software Manager นะเดี๋ยวดู Setting นะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะหน้าจอ Setting นะจะแตกต่างไปจาก Ubuntu นะก็จะหน้าตาจะคล้ายๆกับทางฝั่งของ Apple นะครับผมเครื่องอ่า macOS นะครับผมเขาก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็มีไอคอนนะครับว่าเราจะต้องไปตั้งค่าในตรงไหนนะครับผมด้านแรกก็จะเป็นหน้าจออะไรต่างๆนะครับก็จะมี background นะครับทำเอฟเฟกต์มีฟอนต์เลือกธีมได้นะครับใครไม่ชอบธีมสีนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับผมก็มีตั้งค่าระบบนะครับมากมายนะครับผมก็ลองไล่ดูแล้วกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไอคอนแล้วก็ชื่อที่เรียกว่าก็สื่ออยู่แล้วนะครับว่าเข้าไปแล้วเราจะไปตั้งค่าอะไรนะด้านล่างก็จะมีจัดการ driver มี firewall นะ login Windows นะจัดการ user อะไรต่างๆนะครับก็ดูเรียบแล้วก็สะอาดดีเหมือนกันนะครับก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งนะที่จะแตกต่างจาก Ubuntu ก็คืออันนี้นะเป็น Hot Corner นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเมื่อเอา mouse pointer อันนี้นะครับเอาไปชนที่มุมขอบจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเซตได้ว่าไอ้ขอบตัวเนี้ยจะเอาไปทำอะไรนะครับก็สามารถเปิดแล้วก็จะมีให้เลือกว่าจะให้ทำอะไรนะครับจะให้รันโปรแกรมจะให้อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะก็ถ้าใครไม่ใช้ก็ปิดไปนะเพราะไม่งั้นเอาเมาส์ไปชนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมันจะฟังก์ชันมันจะทำงานขึ้นมานะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า Desklets นะครับผมอันนี้ Desklets ก็คือจะคล้ายๆกับเมนู widget นะครับผมนี่ก็จะเป็นอันนี้นะที่ผมเพิ่มเข้ามานะเราสามารถที่จะโหลด Desklets ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะนี่ครับก็สามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นะครับนี่ก็จะมี option นี่ครับก็อยากได้อะไรก็เรียกได้ว่าเปิดขึ้นมาได้แล้วกันนะนี่มีโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับก็ถือว่าทันสมัยอยู่เลยนะเนี่ยในส่วนที่เหลือนะก็จะไม่ค่อยแตกต่างไปจาก Linux ในตระกูลอื่นๆมากนักนะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนแอปพลิเคชันนะครับผมที่ติดเครื่องมานะครับเดิมๆเนี่ยเราดาวน์โหลดตัว ไอ เอส โอ มาเราก็ติดตั้งลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะจะมีซอฟต์แวร์อะไรเป็นครับเป็นเริ่มต้นบ้างนะครับผมอันนี้ครับก็จะมีโปรแกรมอันนี้ Gnote นะครับผมก็อันนี้จะเป็นโปรแกรมจดโน้ตนะครับผมนี่ครับก็มีโน้ตมาให้นะก็ใครสนใจก็ลองไปเปิดดูแล้วกันนะแล้วก็อันนี้นะครับก็ตามที่ฟีเจอร์ที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือ Warpinator นะครับผมแต่เนื่องจากว่าในณตอนนี้เนี่ยคือเครื่องที่เปิดใช้งานเนี่ยมันมีอยู่เครื่องเดียวนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะลองหลายๆเครื่องแล้วลองมาเปิดดูว่ามันฟีเจอร์นี้มันเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเขาก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะเป็น Open Source ก็สามารถที่จะ build แล้วก็เอาไปรันบน Linux ตระกูลอื่นได้นะครับก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานไอ้ซอฟต์แวร์ตัวนี้กันนะครับผมก็ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับวันนี้เข้าไปในส่วนของกราฟิกนะครับก็จะมีโปรแกรม Viewer น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมโปรแกรม Pix อันนี้โปรแกรมวาดรูปอันนี้ก็เอาไว้สำหรับสแกนรูปนั่นเองอินเทอร์เน็ตนะครับก็ใช้ Firefox เป็นค่าเริ่มต้นนะครับเหมือน Linux ตระกูลอื่น แล้วก็ใช้ตัวจัดการอีเมล Thunderbird นะครับแล้วก็มีโปรแกรมโหลดบิตชื่อ Transmission นะครับผม Office นะครับก็ยังคงเหมือนกันกับ Linux ตระกูลอื่น โดยใช้ LibreOffice นะครับก็ไม่ได้มีอะไรแปลกแตกต่างไปจากตระกูลอื่น Sound and Video นะครับอันนี้เขาใช้แอปพลิเคชันนะชื่อว่า Celluloid นะครับอันนี้ก็หน้าจอน่าจะเหมือนกันกับ GNOME Player นะครับผมก็เออน่าจะประมาณนั้นนะ Install Media Codec ก็กดปุ๊บมันก็จะไปดึงอ่าซอฟต์แวร์ในส่วนของการถอดรหัสวิดีโอแล้วก็เสียงนะเพื่อให้มันสามารถทำงานได้แล้วก็ Rhythmbox อันนี้จะเป็นโปรแกรมเล่นเพลงนะในส่วนแอดมินนะมีอะไรให้เพิ่มเติมบ้างก็ดูแล้วก็ไม่ได้แตกต่างไปจากในเวอร์ชันของอ่า Linux ตระกูลอื่นนะครับอ๋ออันนี้เขาจะมี Synaptic Package Manager เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอใส่รหัสผ่านนะครับก็ถือว่ายังคงความคลาสสิกนะของอันนี้ก็ถ้าเป็น Linux Ubuntu นี่เขาหน้าจอเขาไปไกลแล้วนะนี่ครับหน้าจอของ Synaptic นะครับก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะครับตอนนี้ก็ในส่วนของแอดมินนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้ Preference ก็จะเป็นส่วนตั้งค่าก็ก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับผมอันนี้ Place ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอพวก Home Folder Document Music อะไรต่างๆก็จะไม่มีเท่านี้นะอันนี้ครับก็จะเป็นรายการไฟล์ที่เราเปิดไปเมื่อล่าสุดนะครับผมก็จะมาโชว์ตรงนี้เผื่อใครที่ต้องการที่จะเปิดอะไรสักอย่างนะบ่อยๆนะครับซ้ำๆเป็นประจำนะครับก็มาดูที่ตัวนี้ได้นะครับผมเพื่อลดเวลาในการเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างพวกเปิดเอกสารหรือเปิดอะไรพวกนี้นะนะโอเคนะครับก็ในส่วนของหน้าจอเมนูนะครับผมก็จะมีมีเท่านี้นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอของระบบจัดการไฟล์นะ File Manager นะผมอันนี้ก็ดูแล้วก็ได้เรียกว่าก็มีความคลาสสิกอยู่นะครับผมก็อ๋อแล้วก็นี่ครับในส่วนของ file system เนี่ยเขาจะมีขีดไอ้นี่ด้วยนะครับว่ามีการใช้เนื้อที่ดิสไปแล้วมากน้อยแค่ไหนนะผมก็ฟีเจอร์นี้ใน Ubuntu ไม่มีนะครับผมอันนี้เขามีมาให้นะครับผมก็ก็ถือว่าดีนะครับที่เขามีตัวนี้มาให้นะครับก็ก็สะดวกเวลาเราเรามาดูว่าเออตอนนี้ได้รู้ว่าดิสใกล้เต็มหรือยังอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนเมนูอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าการใช้งานไม่แตกต่างกันมากนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ Linux มามาเป็นเวลานานนะครับหรือจะเป็นคนที่หัดเล่นนะครับก็หน้าจออาจจะไม่ค่อยได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของการทดลองใช้งานอ่า Linux Mint ยี่สิบนะครับคร่าวๆนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็สรุปส่งท้ายคลิปนะครับก็ Linux ตระกูลนี้นะครับก็เป็น Linux ตระกูลหนึ่งที่ เรียกได้ว่าก็มีการใช้งานที่พื้นฐานนะครับผมก็มีความเรียบง่ายแล้วก็มีหน้าจอที่เรียกได้ว่าก็หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับตัวระบบอื่นๆอย่างเครื่อง Mac หรือทางของ Windows นะครับก็พอมาเจออันนี้ปุ๊บอ๋อก็หน้าตาประมาณนี้ก็สามารถที่จะเปิดดูแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เลยนะครับแล้วก็มีซอฟต์แวร์ในส่วนของอำนวยความสะดวกพื้นฐานนะครับก็ถือว่าก็มีครบถ้วนนะครับผมก็ไม่จำเป็นจะต้องลงอะไรมากนักนะแล้วก็มีฟีเจอร์ในส่วนของการแชร์ไฟล์นะครับด้วยซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Driver NVIDIA นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับก็สำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กที่เป็น ซี พี ยู Intel แล้วก็การ์ดจอ NVIDIA นะครับก็สามารถที่จะสวิตช์โหมดได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับ Linux ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปลงอะไรให้มันปวดหัวมากนะครับผมซึ่ง Linux ตัวนี้นะครับผมก็ผมคิดว่า Linux ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับคนที่จะเพิ่งที่จะใช้งาน Linux นะครับคนที่สนใจจะลองใช้นะครับก็แนะนำว่าใช้ตัวนี้นะครับน่าจะปรับตัวได้ง่ายมากกว่านะครับใน Linux ตระกูลอื่นนะครับในเรื่องของการจัดการหน้าจออะไรต่างๆฟังก์ชันอะไรตรงนี้ก็คล้ายกันนะครับพอมาใช้ตัวนี้แล้วแบบคล่องตัวแล้วนะครับก็เอาไปคุณจะไปต่อนะครับ Linux ตระกูลอื่นที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นวันนี้เนี่ยก็ที่เหลือมันก็ไม่ยากแล้วนะเพราะมันมันก็คือ Linux ตระกูลหนึ่งนะครับพวกซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะถ้าคุณใช้ซอฟต์แวร์ของ Linux คล่องแล้วเนี่ยก็มันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะขอแค่อย่างเดียวก็คือก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับ Linux ตระกูลนี้ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับกับ Linux Mint ยี่สิบนะในคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับจบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยครับเราพบกันใหม่ครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ